หอยเมื่อคืนนี่ใหญ่กว่านี่้เมื่อคืนนี้หอยใหญ่กว่านี่หรือเ่เมื่อคืนนี้มันจะมันจะเป็นหอยหอยเน่าในน้มืมอนี้หอยกีอันนี้เนาะแต่หอยคืนนี้ก็งมหอยเมื่อนี้ก็งมหอยอีกเจอปีกไม่ได้ว่ามาเอฟเอเคด้วยก็จะโคแล้วคุณบอลลงแล้วคุณบอลลงโอ้ตายย่าไม่อย่างก็ปีกตัวน้อยหนึงบอลลงล้น้อยการเคลื่อนก็ล่าหอยกางเวียนก็ล่าหอย tiêu này nó nó kết lại xong song có nó bỏ im chắc thừa dạ vào mẹ bưng Khư ừ, ừ, bạc ừ, nè bạc Khư nhằn rồi สบายดีเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับชองไม่เอ็มเคเนาะมื้อนี้สิพาทุกคนมาเก็บหอยหลอกหลอกเก็บหอยแบบนี่นี่นี่ใส่ชุดแบบบานดาลเนาะไปไในแลรกตัวหนึ่งกันเลยเนาะมื้อนี้เสแล้วชีวิตปีกอยู่บ่ทงไหฮทงหนาเนาะมื้อนี้เนาะสามเสียหายเนาะงอมดีได้สูงโอ้เนาเนาะตัวนี้เนาะมได้มาได้หอยเนาะ หอยอันนี้ไปแบบเอาใส่แบบมานเผ็ดครับคขับตรงแม่ทุ่งนานอนนาแสงใช่ไหมเราเล่นกันได้ยังมว่าธรรมชาติเนาะมันพักมัพอนรับมาเก็บหอยได้นะเวิากหอยโดนโดนเรียบร้อยนะอันหอยปลากรวงกินทุกคืนเนาะอันนี้หอยกีนี่มันหากินเองเนาะหอยปลากรวงนี่กินไปเมื่อคืนนี้แล้วเมื่อนี้หอยกีอันนี้ วัดกูวันนี้หอยงามๆเนาะาวัดกูมันนี้มากับตาก้องเนาะหอยเมื่อคืนนี่ใหญ่กว่านี่ว่ะเมื่อคืนนี้หอยใหญ่กว่านี่หรือเ่เมื่อคืนนี้มันจะมันจะเป็นหอยหอยเน่าเนาะมืัอนี้หอยกีอันนี้เนาะพอเเจอเป็พากันหยับเนางงงงงเข้าไปยุดตะม้งก็อะไรปีงจับเลยแัดแทะละให้มึอนี่เราอยู่นี่ใช่โอ้แม่ลงเลรงมึงเป็นอย่างไรลงใจไดยโทรศัพท์คือตกน้ำไปจนเลยนะ พูดถึงกังกันพรมกันเลยนะพี่น้องเลยมือแรงเบิ้งใสจุน้องมือแรงเนาะใสจุกีเนาะมันน้ำไหลไปนี่มันบูมีปิงดอกยานดม่เตอร์เหี้ยะมึงท่ายแบบมึงจะท่ายบิวได้ไหมปะปาวะปาก็เอาเลยนะชีวิตนี้บูมีอย่างหลายเนาะงมแต่หอยคืนนี้ก็งมหอยมื้อนี้ก็งมหอยอีก ไหม่กี้นาะแบบสดสดเลยเนาะพี่น้องเลยสดส,สดเลยนี่จากทงให้ทงนาเลยนีน่นะทงให้ทงนาเลย,เลยโอ้ตัวนี้มันโอ้คเินกิเเเเเนเ <c oughs> ตดมันคุณแต่เมื่อคืนนี้ว่ามันจับหรือเปล่าเมื่อคืนนี้คือว่าคุณๆเนาะน่า <c oughs> <c oughs> จะจับแล้วคืนนี้เนาะ <c oughs> นคืนนี้เตจดำพูดโอ้อัอนนี้นอันกตั้งมาครึ่งเซฟได้ที่เนาะข้าวผี มีเสรจด้กลับตามมาคุนักพันนี่ครับนักอะไรักาคเสร็จนะเสร็จตวบุหู่ักงานนัอครับกับตามมาคุเช่นขัเขาตันหักเปข้นไปเป็นเด้อขั้เขาใช้ชีวิตไม่ไม่บบฮักัาลาก็ป้วยกาไปซะวันที่ยำดานี้มีแต่คนมานอนน้ำเนาะเปลยนหน้าตลอดเออมาเอมเคนี่แหละ ตลอดเลยเนาะทุกทิศเนาะผู้สาวมานอนนำผู้ว่าเด้หมู่คู่แต่ละคนนี่จิตใจแบบเปไนไปสายเนาะแบบเข้าบ่มีผู้สาวเนาะเข้ากันตองเห็ดแบบเปลี่ยนนาตลอดท <c oughs> ่านเข้ามีผู้สาวเป็นของตัวเองนี่ผู้สาวก็ได้เปลี่ยนแบบอันนี้เข้ามีอันนี้เข้าบ่มีผู้สาวเป็นของตัวเองเข้าก็ต้องเห็ดแบบชัชวๆเคือ่อนนี้คนนึงแล้วมาเอเวอเรสตด้ก็จะโคแล้ว กบลุงแหละกตัวบเด้อโอ้ตายแล้วย่ามันยังกบปีงตัวเล็กน้อยหนึงบบลุงแบบนั้นกบลุงอาไล่ะมาเปลี่ยนตัวเนาะเปลี่ยนตัวแล้วค่อยได้ลงนล่เป็นจากลุงอะแนะน้ำอะไรจังลงไทยลงเลยสบายดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาอยู่ที่ทงไฮทงนาเนาะมื้อนี้จะมาเก็บหอยกี้เมื่อคืนนี้งมหอยแข็งแล้วมื้อนี้มางมหอยกี้มาลงลปเปลี่ยนตัวเนาะเปลี่ยนตัวพี่น้องเอ้ยแล้วก็ปิีงได้คือเกือบเข้าไปเลยเด้อใครชิบกลงแล้วมันมีปิีงเนาะ ตัวนี้เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนที่สามลงเนาะเพราะว่าใครเห็นปีงเมื่อกี้ยานแหละไม่ลงแล้ววันนี้วันนี้กับเปลี่ยนอีกคนลงเนาะ้าเบอร์สี่ได้ชัมไดเนาะหน้ากาปีงสีมีจักรโตร์เนาะขึ้นขาโอ้ตายแล้วเมื่อกี้ปีงบอยานเนาะยานตะเข็บมะลอกหลงนะวงเนาะตอนนี้ก็ เก็บหอ,อยตออน่น้อยนะต่ำทงนาไม่ชัดหนึ่งามอันนี้ก็เป็นหน้าหน้าแชงยงะหน้าปีเขาจะเก็บได้แล้วอันนี้เป็นหน้าเชง <c oughs> เอ้ยมึงกัดค่อยๆได้ขนาดมึงวมหอยกลางคึืนมึงไปเห็นแบบผ่าวไปใส่เ้จัจั๊จ,จักจักจ๊จจจงม แักงมหอยอ่นกลางเว้นนี่นะพาไปใส้มื่อก็ได้แต่คิวอันหลังมได้ใช่เร็บโผล่นี่หนึ่ต้องมีเกียร์นะท่านี้ช็ต้องลาหอยกลางคืนกลาหอยกลางเว้นกลาหอยแต่ต่งางหัวบ้าน่าชื่น ตัวตายก็อานะกูเห็นตัวดำดําเนี่ยนะนี่ยเฮ้ยถ่ายถ่ายแบบแบบนี่ยตัวแปะเนี่ยนั่นนี่หนึ่อมันหอยอันนี้เกเอมาหอยแข็งแล้วหอยอยู่บกเืิดมาหอยกีหอยใหญ่หอยอนี้จับม้นั่นนะขัเทียบกันหอยันเซฟ่เ้ยฟังในดีนะ หอยตัวนั้นแบบแก่เครียดได้แก่แ,กแ,กแบบมันนอ,อนแท้นี้แล้วการหอยอันนี้กามันแก่ทองได้เต็มคู่นี่นะมือได้สวยเต็มยังไงเต็มดีมปีงวดไปแล้วครากาซื้อมะเพ็ดแล้วกาบางนาวมีนู่นนึงนอะอยูนะ่กันเนอะโอ้ยปีงปีงเล่นพูดแ,แล่นไปเยูะน่ะ้วกาเพ็ด แยบแทบให้พี่นอ้องเบิ่งเนาะกินจุ๊ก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 เอากลางตังยืนหันนี่แถวคอนกนีตโอ้ป่าเอ้ยป่าป่าไปใช้กับไปน้ำกันเนาะคนชวดได้คนหนึ่งการหากันเลิกคนหนึ่งการเลิกจังเลยล่ะอ่าทางมคนนี้นะ อันผู้เชื่อชีแดงไม่ก่าชองมือเนาะผู้อันเชื่อไงวะเชื่อชิป้าเนี่ยจับมือเดือดปลายแล้วเดือดปลายเนาะเป็นเอะไรสภาพนะเชื่อเลยนะจิตใจเท่านี้อ่อนอ่อนแอลายพี่น้องเลยข้ามหอยเนาะพวมีหอยขามหอยแล้วมันคือว่าเงาเงานี่กังเว้นล่ะกูตายหายกูวะเอ้ยเดี๋ยวแม่หล่ามีเดี๋ยวกูเป็นงูที่ ป่าบันเลวงูนี่แป่าผม<ด><บ>เห็นแคทเลยมันมีลุยๆแบบตอนนี้กำนั่งเพาอันคนเก็บหอยเนาะเพราะว่าทายกับทายดนทายหลายแล้วเนาะตอนนี้ก็มานั่งพาคนเก็บหอยเปลี่ยนกันรุ่นแล้ตอนนี้ใครกัขึ้นด่นแล้วนะขึ้นนำครับ Tha bơ qua chỉ đây lại và nó và chỉ đây lại xem đây nó nhiều cái nhắn hai gặp hai toàn kín toàn hết toàn kín đây đó toàn hết toàn kín hay thuộc phân vườn nó hết gặp thai gặp mình đẹp hơn ơi này จะได้หลายแล้วบ่เบิ้งด้วยอ่มาเบิงด้วยนี่ครับเบิงแงโได้หลายแล้วเนาะได้หลาแล้วเต็มครัวราคาได้นะต้มแซ่บเจียวข้าเข็ดเดียวไม่เจเข็ดอันเียดเจียวเียวแล้วกัน จอดจอดจอดพักล<ป>ยเดี๋ยวผมเพล็กคอยเส็นเองดะเดี๋ยวเราาชักอันนี้กันอยยบบนน๋อย่าให้กับี่ะมีดูเออได้เลยเนีเ่ย เป็นอะไรพ่อยหรือเปล่าตกดต่อไว้ว่าอันนี้ก็ได้เต็มแล้วนะอันนี้ก็ได้เวลาขึ้นแล้วเาทุกคนไปนี่จะได้หลายตู้นะครับมันมีสามสี่เซตหนีบนะครับถ้าตอนนั้นถ้าตอนนั้นเฮ็ดกินอีกนะสิบหายให้ทุกคนเบิ่งอีกนะคลิปนี้ก็ยังบัตได้จบนะเดี๋ยวสิเบิ่งต่อไปอีกนะ ตอนนี้กะหลังจากเขาเก็บแล้วแล้วกะตอนนี้กะกั๊บเนาะถ่ายให้คนเบิ่งตอนนั้นเฮ็ดกินเองเนาะได้หลายเยูะหอ้เน่าหัวเนาะเดี๋ยวถ่ายให้คนเบิ่งตอนกินเนาะจำจำจำ <laughs> chiên chiên vào này Đang chạm phải chiếc ma Cái này cả Mưa đeo Mưa đi cả hoài ra cho mình Hãy subscribe cho

ภากลางเวนกลางเคื่อนกิ่นมกน่ากลางเวนกินให้มัน,น,มนอิน่มภากลางคลื่นนะกินแก๊กเลื่อน <c oughs> เกงเราคืเกมเราครับงหนังกินเกมเรา แซ่บเมื่อแล้วเผ็ดเกินเอี๊ยมเกินบุเป็นกินบุกินข้าวในสวัะวิ์เิ่มแบบนี้กินเผ็ดจนออกขี่หมูขีดังเมิดอว่าตาย โอ้บะบายนะค่อยกินค่อยกินอ,อะไรพี่น้องเอ้ยดยดจัวเลย, <c oughs> ยดยดจัวเลย,ย <c oughs> <c oughs> มามากูว่านะครึ่งหนึ่งประชุกซ้ำนะออเข้าอันนี้มันจุกนะ้วเดี๋ยวเขาจะบอกวิธีจะอันนี้มัน,มนเป็นนอนแท้แเออ,เอ,อมันเป็นแท้อันนี้น่ะรู้ไหม ังเยๆตัวนี้นะมันเป็นแตดเห็นล่าอันนี้น่ะเป็นแตดอันนี้น่ะอันนี้เบิ้งหน้ามันสุดอีกคลิปอีกคลิปไปเที่ยวกินน้ำเลยล่ะคลิปนี้ก็จบเยียงช้ำไหมเนาะปากวัวลายกระแสนี่ยเด้อ